ค่ะ เอ้ยทำอะไรแบบนั้นพี่คุณ ทำให้แม่ดูลูกชาย สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีบรรยากาศเช้าๆค่ะ พี่ขุนก็คึกแต่เช้าเลย ส่งเสียงแล้วอีกอักอีกอักแต่เช้าเลยนะคะดูทำน้องขุนทองนะไปอาบน้ำแล้วนะคะ เนี่ย ดูหาอะไรมาเล่น เป่าอะไรน่ะพี่คุณ เนี่ยดูใส่ดูใส่ <laughs> พี่คุณ ได้ไม้อะไรมาเคาะโอ้ ไม่มีไม้ท่อนใหญ่ค่ะ ไม่มีไม้ท่อนใหญ่จะเอาไว้ใส่เชือกคอเขามีแต่ท่อนเล็กๆเลยต้องเคาะเอา ดูค่ะดูเอาไม้ไปใส่เชือกคอไว้เนี่ยหักเลย มาแล้วไปไหน โอ้รีบไปหาพี่โอ้โห อาบน้ำเสร็จไม่ได้ไปหาพี่เอาเขาจะไปไหนน่ะจะไปหาพี่ขุน เออ พี่ครับโอ้คิดถึงจังเลยครับ คิดถึงพี่ขุนรีบวิ่งมานึกว่าจะมาทำอะไร เนี่ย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 ดูค่ะดูค่ะดู นี่ กินกล้วย ดูนะคะ เดินไปไหนอีกล่ะกล้วยยังไม่หมดนะคะเอา น้องขุนทอง เดินไปไหนน่ะ สับสนแล้วจะไปไหนดีเนาะนั่นไงกล้วยหนูน่ะอยู่ข้างล่างนะ
กินก่อน ใจเย็นๆ ไป
กินหมดแล้วนะคะกินกล้วยหมดแล้วไปไหนไปหาพี่แน่เลยกินหมดแบบนี้ วันนี้คุณพ่อปล่อยแต่เช้าเลยนะคะเพราะว่าไม่ยอมนอนเดินไปเดินมาอยู่นะคะ ปล่อยให้มาเล่นกับพี่ ไปไหนนะจะไปไหน พี่ขุนดูพี่ขุนดูหางพี่ขุน
มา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 เร็ว
คุณพ่อจะพาพี่ไปอาบน้ำนะคะจะไปน้อง
มาเร็ว ครับ ครับ
กินกล้วย
ไปหาพี่ลง
กินหมดแล้วเดินต่อค่ะ โอ้ เดินอย่างเดียว ดูพี่ขุนนี่พี่ขุนทำหน้าพอรู้น้องมายกขาขึ้น แน่แน่ยกขาขึ้นทำไมนะ
มา มา ลงมา
เดินอ้อมอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ
เร็วมาเร็ว
เดินไปเดินมาแล้วก็เดินอ้อม
มาเร็ว มาอันนี้
จะไปไหนเอาจะไปไหน เอ๊ะ กล้วย <laughs> เอ๊ะจะได้กินเยอะมาก
เร็วไป
ดูตา พี่ขุนออกมาแล้วเด้อไหนพี่ขุนออกมาแล้วขุนทอง
บัดนี้ซับตัวเอิ้นเด้อบัดนี้
พี่ขุนออกมาแล้วนะ เฮ้ยไอตัวเล็ก
ง่ายหายไปละ
<laughs> ดูแก้ม อ้าว ได้กล้วยไปหาพี่ชาย <coughs> ได้กล้วยไปหาพี่ชายแล้วค่ะ ดูพี่ขุนดูพี่ขุนดูพี่ขุนจับปากน้อง จะไปไหนแน่แน่แน่ดูมือดู
มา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 
ทองอาบน้ำแล้วขยับออก
มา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  มามา มาเร็ว มา
พี่ขุนถึงคิวพี่ขุนจะไปอาบแล้ว
มามามานี่มามานี่
รับลงมา รับ รับลงมา
มา มาดู
ดูพี่ขุน
รับ
พี่ขุนหลับพี่ขุนหลับ
รับลงมา
มานี่
รับลง รับลงมา
ดูทำลีลาเยอะค่ะพี่
รับ
เนี่ยเนี่ย นอนลง ดูทำ
รับลงดีๆ รับลงมา
ทำอะไรแบบนั้นพี่ขุน
อ้าวดิ้งเข้า
ก็จะนอนได้
เอา
ไปอาบน้ำค่ะ ไปอาบน้ำแล้วก็จะได้เข้าหมู่บ้านพี่ขุน
เอา
เยอะค่ะ ดูค่ะ เอ้ยทำอะไรแบบนั้นพี่ขุน <laughs> ทำให้แม่ดูลูกชาย
ลุก เร็วเร็ว เข้าไปอาบน้ำ
ลุกเข้าไปอาบน้ำหมดแล้วพี่ขุนจะได้เข้าบ้านหลังเขาได้ ลุกขึ้นมา อืด อืดสอง อืดตัวโตขึ้นไป เขาจะไปหมดแล้ว
ลุก เร็ว ลุก เอา นี่ เอา นิ่ง ถอยมา มา ถอยมา เอา นิ่งมาพี่มา
ไปเขาจะสู้ขึ้นให้
มาพี่มาพี่มาพี่มา
ขยับออกพี่ขุนจะโดนกระจกรถ
ถอยมา ถอยมา
<laughs>
ลง เย็บ เย็บ ลุง
รองเท้าพ่อหล่นครับ
ลุง
ไปอาบน้ำ เตรียมตัวไปอาบน้ำค่ะ น้องขุนทองก็ ล้างแผลนะคะ ก็แผลตื้นขึ้นแล้ว แต่ก็ล้างให้ทำความสะอาดให้เหมือนเดิมนะคะ จนแบบ ให้หายดีอะค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เข้ามาให้กำลังใจครอบครัว Khunngein ขุนทองนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ